ครับเดี๋ยวผมจะพาเขาไปดูเขา หว่านแหหาปลานะครับ ก็บอกว่าในสระนี้มีปลาเยอะมากเลย โอ้ ไม่รู้ว่ามีปลาอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ที่เขาหว่านแห แห150บาท เขาบอกว่าหว่านได้เต็มที่เลยทั้งวันจะเอากี่ตัวอะไร แล้วแต่ใครจะได้นะครับ นี่ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพามาดู เขาหว่านแหนะครับ หาปลา คนมากันเยอะมากเลยนะครับ เขาหว่านแหในราคาแหหนึ่งเนี่ย150บาทนะครับ สามารถที่จะหว่านแหได้ตลอดทั้งวันหว่านได้มากได้น้อยก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชค ใคร หว่านแหได้ปลาเยอะ ก็ดีก็คุ้มไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะครับ ครับนี่ครับหมอนี่ อยู่ตรง ทุ่นลอยนะครับอยู่ตรงกลาง หรือคนที่อยู่ขอบมา สระนะครับเนี่ยก็หว่านแหไป โอ้ได้ละมามั่งนู่น เอา หว่านได้เต็มที่เลย โอ้นี่ได้อะไรมั่งเนาะเนี่ย ได้อะไรยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ยังไม่ได้ก็ต้องพยายามหน่อย <laughs> นู่น นี่ได้เยอะเลยเนาะ ปลาอะไรมั่ง นี่ นี่ครับ เห็นไหมโหมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเอา นี่ตัวนี้ นะครับ นี่มาดูโอ้อันนี้ ได้หลายตัวแล้วเนี่ย
สองตัว
ได้สองตัว ปลาอะไรมั่งนะ ปลานิล นี่ เห็นไหมโอ้ เอาวันทั้งวันเลยเริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนั่นเนี่ย
4 โมงครับพอ5 โมง
4 โมงถึง5 โมง ไม่ใช่จะต้องพอ อ้าวอันนั้นได้ปลาอะไรนอ นี่ โอ้โหสนุกกันเลยครับ ท่านผู้ชม นี่หว่านเข้าไป นี่หว่านเข้าไป นี่ครับ อันนี้เขาก็มีโฆษกเนี่ยพูดนะครับว่าใครอยากได้ปลา ยังไงก็หว่านเอาไว้ นี่ครับ คนมา หว่านแหกันเยอะมากเลยนะครับนี่ อยู่ กอเล็กๆอยู่ตรงกลางนะหว่านแหใหญ่แหเล็กมีกันทั้งหมดเลย นะครับ นี่ครับจะหลาย กิโลได้ตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่ โชคของแต่ละคนนะครับที่จะได้นะครับ8 กิโลเหรอ ดู ตัวนู้นก็ได้ปลาใหญ่นี่ ปลาใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับนี่ เห็นไหม นี่ตัวนี้8 กิโลว่างั้น นี่ปลาอะไรไม่รู้ ตู8 โล เอาได้แล้วครับ แล้วใครจะโชคดีได้ต่ออีกเนาะ8 โล อันนี้ได้ปลานิลได้หลายตัวอยู่นะ
เบิดแล้วเขาได้ไปเบิดแล้ว อันนี้ปลากลุ่มตัวนี้ เอามันหลอดแบบตัวนี้มัน
<laughs> ปลาเขาเยอะอยู่เนาะ นี่ครับมีตั้งแหแบบไม่ต้องลงสระเลยนะครับยืนอยู่ที่ขอบสระแล้วก็หว่านไว้ เดี๋ยวเรารอดูนี่ว่ามันจะได้ปลา เยอะไหม นี่ อันนี้เดี๋ยวรอดูได้ปลาเยอะไหม หว่านกี่ครั้งแล้วครับ
ล่างมัดที่3
อ๋อได้เยอะไหมปลา โอ้นี่อยู่นี่เหรอ นี่ อยู่ในเนี้ย เดี๋ยว ดึงขึ้นมาแล้วเราจะรอดูนะครับว่าจะได้ปลา กี่ตัว ตึ๊บโอ้ นี่ เฮ้ยแต่นู้นก็ได้ ได้มา2 ตัว โอ้อันนี้ก็เอายาง รถมาทำนะครับนี่ เป็นที่เก็บปลา โอ้ได้เยอะเลยโอ้ระวังหล่น
เครื่องบ่ท่านเห็น
ครับ
มันไม่อยู่แล้วเนาะปล่อยเลี้ยงหลายอยู่เลย
อืม นี่จะ
เห็นแต่จ้อยแล้ว
หว่านถึงเย็นเลยป่ะเนี่ย
บ่ครับ ได้กระเซ้าเลยมันหมดแล้ว
โอ้ <laughs> หว่านจนกว่าไม่มีปลาเนาะ <laughs> นี่นั่น ดู ได้นี่ก็คุ้มแล้วเนี่ย คุ้มเกินคุ้มแล้ว150บาท
สิแม่น
มัน
แม่นอยู่ปะนิ่น
นี่ เออ ปลานิล
เจ้าใส่หม้องกินเบิด โอ้ยเขามากินแตั้งคืนแล้ว
ปลาแรด อันนี้ก็มันเนี่ยมัน ได้มาหนึ่งตัว โอ้นี่ครับเนี่ยโอ้โห สนุกกันเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม สนุกกันเลยนะครับได้ถึง8 โล หนึ่งตัวตัวหนึ่ง8 โลใครจะโชคดีอีก นะครับ ดู ปลาในบ่โอ้ตัวใหญ่นี่กิโลไม่รู้
น่าจะโลอยู่มั้ง
2 โลนั่นมั้งโอ้โห นี่หลายตัวอยู่เนาะ
ครับผม
เอ้ยคุ้มแล้วนี่คุ้มแล้ว ปลารวม
แก่หรอ
อันนี้เขาจะล้างสระแล้วก็ละ โอ้นี่ไม่มี โอ้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับในบรรยากาศเนี่ย <laughs> หาปลาโอ้สนุกดีเนาะ ได้ปลากันเยอะ คุ้มคุ้ม คุ้มคุ้มแค่150 บาทเอง นี่ คุ้มมากเลย ปลาตะเพียน
โอ้ยมาทายมาหันตีลังกาถอยหลังลง
บ่โอ้
วันไปทั้งคุณเนี่ยมันถอยหลัง
ปลาตัวใหญ่บ่ครับ
ยังแล้วมันเสียหลัก
บอกว่าตีลังกาลงมาบอกว่าไม่ได้ปลาตัวใหญ่แต่เสียหลัก <laughs> นี่ไงปลาเนี่ยนี่ตัวใหญ่อยู่นี่
ดังที่น่ะ
โอ้ ปลาอะไรเนาะนี่ตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่
กระโหกครับกระโหก
ปลาโหก ปลาโหกโอ้กิโลนี่
เอาเรื่องว่าแหกเลย
ด้วย
ดังอ่ะดังเหนียวถิ่มจะวัดดังเหนียวไม่เปลี่ยนดังเหนียวไม่เปลี่ยน
เห็นไหม ปลาโหก ปลาโหกไปไหนละ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยเมื่อกี้ แล้ว
ตรงไหน
จะไม่ดูปลาโหกเลยนะ โอ้
โอ้ยลูกปลา
ดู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  <laughs> ตัวใหญ่ขนาดไหนดูดิ
โอ้ยปลาแค่โล2 โลเท่านั้น
เนี่ย2 โล
พอแล้ว
ครับครับโอ้โห สนุกสนานกันเลยนะครับ นี่ มานั่งให้กำลังใจ <laughs> นั่งให้กำลังใจข้างขอบสระเลยนะครับ นี่กระติกน้ำมานั่ง ดื่มน้ำ ให้กำลังใจนัก หว่านแหนะ
ไล่สดเจ้าอยู่หัน
ยก8 โลให้เบิ่งดู ไหนยก8 โล
เพิ่งตัวเดียวเลยตัวเดียวหลายตัว
ได้หลายตัวบ่
หลายตัวเลยเด้
บอกว่ามันมีสองตัวกันเลย
ฮะ
ตัวใหญ่มีสอง
อยู่ในกระชังบ่
ก็เท่านี้คืนตัวนึง ปรากฏว่า
8 โลแม่
คือตัวนึง
จังหวะนี่มีแต่นี่ละนี่คือจีนี่ละ6 7 โล
นี่
ปลาอยู่นี่ละ
อยู่ในกระชังมาท่าน8 โลโอ้ยมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย ปลาหวายเหรอปลาสวายเหรอ
ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกโอ้ปลาบึก8 โล ปาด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 
อยู่ในเจ้านี่นี่อยู่ตัวนึงครับอยู่สูสีกัน
อ๋ออยู่นี่บอก
อยู่เรื่อยๆไปเนี่ยอยู่มุมหมาเนี่ยผู้ยิ่งยืนอยู่
อ๋อเดี๋ยวผมเดินไป เดี๋ยวผมเดินไป อันนี้ เอาออกไม่ได้นะครับอยู่ในกระชังนั้นเดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่ง
เออนั่นแหละ
นี่นี่นี่โอ้นี่8 โลนี่8 โล เบิ่มเทิมเลยปลาบึก นี่เห็นไหม เดี๋ยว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 โอ้โหมันได้มาหลายตัวแล้วว่างั้นนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับแล้วก็ต้องผูกไว้อย่างเงี้ย ได้อีกตัวแล้วได้อีกตัวแล้ว นี่ได้อีกตัวแล้วนี่ โอ้โห หวานยังไงเนาะเนี่ยนะ ปลาบึก ปลาบึกปลาบึกปลาบึก ใหญ่จริงๆนะครับ คนเสื้อแดงเนี่ยได้อีกตัวหนึ่งแล้วที่ผมเห็นอันนี้ก็3 ตัวแต่เขาบอกว่าหลายตัวเลยเหมือนกันนะครับ นี่ แล้วสนุกมากเลยนะครับนะครับ ได้ปลาบึกตัวใหญ่ๆ 7-8 โล นี่ผู้โชคดีนี่ครับปลาหอปลาบึกนี่ไหม ตัวใหญ่ไหมครับเนี่ย
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ
เอาออก
คนข้างหน้า
เอาออกยังไงเนาะทีนี้ว่างั้นตาตัวใหญ่มาก
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
นี่ก็ได้หลายตัวนี่คุ้มแล้วครับ คุ้มเกินคุ้มแล้ว150บาทเนาะ
หากันนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับที่เราพามาดู เขา หว่านแหหาปลานะครับ เราก็ได้ปลาหมึกถึง 7-8 โลเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ
เกียร์เบอร์แก้ซึ่งกันและกัน แลกเปลี่ยนกัน